เอา
เอา สัมภาษณ์เรื่องอะไร ถามเรื่องผู้บ่าว
ถามสิ
ตอนนี้มีผู้บ่าวกี่คน
สาม
สามคน
เออเอาอุดไว้
มีใครบ้าง
บอกชื่อใช่ไหม
ได้
มี นนท์
นนท์
อุดไว้
โอชิ
อุชิ แล้วใคร
ไก่กัน
แล้วใครพิเศษที่สุด
นนท์
นนท์พิเศษที่สุด ชอบเหรอ ทำไมชอบตรงไหน
แล้วตรงที่หน้ากาก
รวยหรือไม่รวย รอ เหรอทำไมมีหลายคนจังเลย ทำไมไม่มีคนเดียว
เรียกสักคนดิ คนไหนดี
ฮะ
อืม เลือกเลยเหรอะคะ
อืม
เลือกนนท์
นะ ก็เลือกดิเลือกคนหนึ่งไง
อืม
หรือชอบทั้งสามคน
ชอบสามคนเลยค่ะ
โอ้ทำไมหลายใจจัง
แม่มึง
ฮะ ทำไมหลายใจจังเลย เอาแล้วก๊อตก๊อต ไม่นั่นเลยเหรอ
ไม่ค่ะก๊อตเป็นมีผัวใหม่แล้วค่ะ
เหรอ เหรอเขามีกิ๊กใหม่แล้วเหรอ เหรอขัน น้องขวัญก็เลยไม่ นั่นเลยใช่ไหมไม่ชอบเลย โอ้ก็เลยมาชอบสามคนนี้ อือหือ แล้วโตขึ้นมาจะเป็นนางสาวไทยไหมหรือจะเป็นอะไร
อ่า โตขึ้นเหรอ
ฮะ
โตขึ้น
อืม
อืม
จะเป็นนางแบบหรือจะเป็นครูหรือจะเป็นหมอ
เป็นครูค่ะ
เป็นครูเอาไหนบอกว่าเมื่อก่อนนี่อยากเป็นนางสาวไทย
<laughs> เออ
อยากเป็นไหม
เปลี่ยนใจแล้วค่ะ
เปลี่ยนใจแล้ว อยากเป็นครูแล้ว
ค่ะ
โอ
เออ
้
จะได้สอนเด็ก
เดี๋ยวแล้วไปเจอหน้าหนุ่มๆไหม เจอไหมเจอกิ๊กผู้บ่าวมีไหม ได้เจอกันไหม
เจอค่ะ
ได้คุยไหม
คุยค่ะ
เหรอคุยเรื่องอะไรมั่ง
คุยเรื่องแบบคุยเล่นๆนะคะ
คุยเล่นๆเหรอ แล้วเขามี ซื้อขนมมาฝากบ้างไหม
ซื้อค่ะ
เหรอโอ้โหอิจฉาจังเลย
คนคนหนึ่งหนูไม่ได้ชอบแต่เขาซื้อขนมมาให้หนูด้วย
เหรอ
เขาไปพร้อมหนูด้วย
เหรออือหือไปกับรถเนี่ยนะ เหรอ
เขาไปโรงอาหารพร้อมหนูแล้วก็เอาน้ำมาให้หนูด้วย
เหรออืม มีคนมา take care เลยใช่ไหม โอ้โหลุงชาญอิจฉาจังเลย <laughs>
กากล้องก็มี
ไหน ตากล้อง
กา กาลุงแคก็มี
แล้วปีหน้าจะขึ้นปออะไร
ปีหน้าเหรอ
ใช่
ป.1แล้วใช่ไหมคะกากาขึ้นป.2ค่ะ
ใช่ เหรอโอ้โหปสองใกล้จะเป็นสาวแล้วเนี่ย ใช่ไหม <laughs>
คุณไม่เอาไปงั้นเดี๋ยวโดนยึด
วัด เดี๋ยวครูไม่ให้ดูใช่ไหม
แล้วเวลาดูก็ได้ไปก้มจุดเรียนแล้วเวลาก่อนเลิกก่อนแบบ
เหรอ
เลิกเรียนใช่ไหม
อืม
หนูชอบเอาโทรศัพท์ไปใกล้ก็เอามาเล่นเกม
เหรอ เดี๋ยวครูไม่เห็นเหรอ
เขา บอกว่าทำอะไรหนูก็บอกว่าเรียนหนังสืออยู่
เหรอ อ้าว แล้วครูไม่รู้เหรอว่าเล่นแอบเล่นโทรศัพท์อยู่
ไม่
ไม่รู้เหรอ
หนูแอบไปเรียนหนังสือ
เหรอ ระวังครูยึดไว้นะ
ค่ะเสร็จยัง
เออ หนึ่ง